เกษตรกรในจังหวัดนะคะในหลายจังหวัดค่ะต้องปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยเพื่อทดแทนการว่างเว้นการทำนาปรังนะคะเพื่อเสริมสร้างรายได้แทนตามคำแนะนำของรัฐบาลค่ะขณะที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะเร่งนำเสื้อผ้ากันหนาวพร้อมอุปกรณ์การเรียนช่วยเหลือนักเรียนพื้นที่สี่จังหวัดภาคเหนือค่ะ พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานปล่อยคาราวานโครงการรินน้ำใจช่วยโรงเรียนประสบภัยหนาวซึ่งมีผ้าห่มกันหนาวเสื้อกันหนาวพร้อมอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษาที่ได้บริจาคเงินรวมจำนวนทั้งสิ้น สามล้านสามแสนห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้นักเรียนที่อยู่ในพื้นที่สี่จังหวัดภาคเหนือที่ประสบภัยหนาวได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตาก ขณะที่สถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดอุทัยธานีทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทานซึ่งไม่สามารถทำนาปรังได้ชาวนาหลายหมู่บ้านต้องหันมาปลูกพืชตระกูลถั่วตามคำแนะนำของทางราชการเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวเช่นที่หนองยายดาอำเภอทับทันซึ่งมีผลตอบแทนสูงกว่าการทำนาขายได้ตันละ สองหมื่นสองพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ด้านนายวิสุทธ์ประกอบความดีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีเตรียมพร้อมรับมือภัยแล้งหลังสถานการณ์น้ำในเขื่อนหลักของจังหวัดจันทบุรีมีปริมาณน้ำน้อยกว่าปีที่ผ่านมาโดยสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำฝายชะลอน้ำและฝายแม้วตามพื้นที่เสี่ยงอาทิอำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนและอำเภอแก่งหางแมวเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งพร้อมจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนำรถน้ำกว่า สามสิบ คันออกแจกจ่ายให้แก่ราษฎรและแจกถังกักเก็บน้ำขนาดความจุ สองพัน ลิตรกระจายไปตามจุดต่างๆครอบคลุมทั้งจังหวัดเพื่อรับมือภัยแล้ง